สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นสตูดิโอนะคะที่เราใช้ถ่ายทำรายการคิดดีมีรายได้ค่ะ จะมีการแนะนำพิธีกรนะคะ แล้วก็พูดเกริ่นถึงเรื่องที่เราจะไป ดูอาชีพกันว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนที่มองหาอาชีพในการสร้างกิจการของตัวเองนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วอาชีพที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือบะหมี่ราเมงสายรุ้งนะคะ
ค่ะ เป็นอาชีพที่เป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่มองหาอาชีพทีเดียวนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะแป้งก็อยู่ที่หน้าร้านบะหมี่สายลุงแล้วนะคะ และเดี๋ยวแป้งก็จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อาชีพนี้นะคะก็เหมือนว่าเป็นอาชีพที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถสร้างรายได้จริงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์คุณลุงเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือคุณลุงเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาทำเส้นบะหมี่สายรุ้งที่แบบออกมาแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ ก็คงและหลังจากนี้นะคะ เราก็จะให้คุณลุงเนี่ยสาธิตการทำเส้นบะหมี่สายรุ้งให้เราดูด้วยค่ะ และหลังจากที่เรานะคะดูการวิธีการทำเส้นบะหมี่สายรุ้งเสร็จนะคะ เราก็จะพาไปสัมภาษณ์นะคะ คนที่เข้ามารับประทานอาหารที่นี่นะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับการที่เข้ามารับประทานบะหมี่สายรุ้งค่ะ ค่ะเดี๋ยวแป้งก็จะพาไปดูนะคะ เมนูอาหารที่ทางร้านมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือว่าของหวานนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแป้งก็จะพาไปดูนะคะ การทำราเมงหมูทอดนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริงด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพ แล้วก็ยังคิดไม่ได้ว่าจะทำอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการนำไปประกอบอาชีพ
ค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็กลับเข้ามาสู่สตูดิโอใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อปิดรายการค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมาสรุปถึงอาชีพบะหมี่สายรุ้งนะคะ ว่าเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับรายการคิดดีมีรายได้ค่ะ ทางช่อง 3 นะคะ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 15 นาทีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ